สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ Championship League สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่ม สาม ณ Mattioli Arena เมือง Leicester ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสี่ มาร์ค เซลบี้ เอาชนะโจโอคอนเนอร์ สามต่อหนึ่ง เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม จอห์น ฮิกกินส์ ไคเลนวินสัน โจโอคอนเนอร์ เงินรางวัลแชมป์ สองหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ หนึ่งหมื่น ปอนด์ เป็นรายการเชิญนักสนุกเกอร์ชั้นนำ ยี่สิบห้า คน มาทำการแข่งขันแบบแบ่งกลุ่มเป็น เจ็ด กลุ่ม โดยจะเริ่มจากกลุ่ม หนึ่ง นำอันดับ หนึ่งถึงสี่ ผ่านเข้ารอบ สี่ คน ไปแข่งต่อในกลุ่มที่ สอง ที่รออยู่ สาม คน จะเป็นเช่นนี้ไปจนถึงกลุ่ม เจ็ด ส่วนแชมป์กลุ่มจะข้ามไปรอเล่นรอบกลุ่มแชมป์ โดยรอบกลุ่มแชมป์จะมีขึ้นวันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดทำอยู่กลุ่ม ห้า ยืนรอร่วมกับ คอมฟอร์ต เนลโรบสัน เริ่มแข่งวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนหมูปากน้ำ Noppon Saengkham หนึ่งเดียวจากไทย อยู่กลุ่ม หก ยืนรอร่วมกับเดวิด กิลเบิร์ต แจ็คลิซอสกี้ เริ่มแข่งวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลแข่งวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบกลุ่ม สาม ใช้ระบบ สามในห้า เฟรม โรเบิร์ต มิลกิน เอาชนะรอนนี่ โอซิลิแวน สามต่อสอง เฟรม ไคเลนวินสัน เอาชนะอาลีคาร์เตอร์ สามต่อสอง เฟรม มาร์ค เซลบี้ เอาชนะแจ็ค โจนส์ สามต่อศูนย์ เฟรม โรเบิร์ต มิลกิน เอาชนะคริส เวกิน สามต่อสอง เฟรม ไคเลนวินสัน เอาชนะคริส เวกิน สามต่อหนึ่ง เฟรม อาลีคาร์เตอร์ชนะบายรอนนี่ โอซิลิแวน เนื่องจากรอนนี่ขอถอนตัว แจ็ค โจนส์ เอาชนะโรเบิร์ต มิลกินส์ สามต่อสอง เฟรม มาร์ค เซลบี้ เอาชนะคริส เวกิน สามต่อศูนย์ เฟรม ไคเลนวินสัน เอาชนะแจ็ค โจนส์ สามต่อหนึ่ง เฟรม รอบรองชนะเลิศ แจ็ค โจนส์ เอาชนะมาร์ค เซลบี้ สามต่อหนึ่ง เฟรม ไคเลนวินสัน เอาชนะอาลีคาร์เตอร์ สามต่อสอง เฟรม รอบชิงชนะเลิศกลุ่ม สาม ไคเลนวินสัน เอาชนะแจ็ค โจนส์ สามต่อสอง เฟรม จบไปแล้วสำหรับการแข่งขันของกลุ่ม สาม อันดับ หนึ่ง มาร์ค เซลบี้ แข่ง หก นัด มี หก คะแนน ผลต่างได้เสียบวก สิบสอง เฟรม อันดับสอง ไคเรน วิลสัน แข่ง หก นัด มี ห้า คะแนน ผลต่างได้เสียบวก ห้า เฟรม อันดับสาม อาลีคาร์เตอร์ แข่ง หก นัด มี สาม คะแนน ผลต่างได้เสีย ศูนย์ เฟรม อันดับสี่ แจ็ค โจนส์ แข่ง หก นัด มี สาม คะแนน ผลต่างได้เสียติดลบ หก เฟรม อันดับห้า คริส เวกิน แข่ง หก นัด มี สอง คะแนน ผลต่างได้เสียติดลบ สี่ เฟรม อันดับหก โรเบิร์ต มิลกินส์ แข่ง หก นัด มี สอง คะแนน ผลต่างได้เสียติดลบ เจ็ด เฟรม อันดับเจ็ด รอนนี่ โอซิลิแวน ขอถอนตัวในนัดสุดท้าย จึงปรับแพ้ปรับคะแนนทุกนัด สรุปผลกลุ่มสอง ไคเรน วิลสัน เป็นแชมป์กลุ่มสาม ผ่านเข้าไปรอเล่นรอบกลุ่มแชมป์ที่มีฮอสเซน วาฟาอี แชมป์กลุ่มหนึ่ง สือเจียฮุย แชมป์กลุ่มสอง รออยู่ โดยจะทำการแข่งขันวันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนมาร์ค เซลบี้ อาลีคาร์เตอร์ แจ็ค โจนส์ คริส เวกิน ผ่านเข้ารอบจะได้เข้าไปเล่นกับกลุ่มสี่ โดยมีแบร์รี่ ฮอว์กินส์ สจวต บิงแฮม แจ็คสัน เพจ ยืนรออยู่ ซึ่งจะทำการแข่งขันวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนโรเบิร์ต มิลกินส์ และรอนนี่ โอซิลิแวน ตกรอบ และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม แจ็ค โจนส์ ในนัดที่เอาชนะคริส เวกิน สามต่อศูนย์ เฟรม รอบแบ่งกลุ่มสอง แจ็ค โจนส์ แทง maximum break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม เป็นครั้งแรกของตัวเองในระดับอาชีพ และเป็นครั้งที่ สองร้อยเก้า ของทำเนียบผู้แทง Maximum Breaks โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์รายการ Championship League สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มสี่ ณ Mattioli Arena เมือง Leicester ประเทศอังกฤษ ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นจนถึงตีสองครึ่ง ทุกรอบใช้ระบบ สามในห้า เฟรม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ